เปิดโพสต์ล่าสุดชมพู่อารยา ไอจีแทบแตกคอมเมนต์สนั่นสองทาง หลังจากทางด้านชมพู่อารยาได้โพสต์คลิปจากปารีส บินลัดฟ้าไปกรุงปารีสเพื่อชมกูตูแฟชั่นวีคเรียกได้ว่าสวยทุกลุคทุกวันปังอยู่เสมอ ท่ามกลางกระแสข่าวที่เมืองไทยก็ร้อนระอุ เพราะมีงานเข้า พุ่งเป้าเมาแรง โยงกระแสสามีนางเอกมีบ้านเล็ก พร้อมทั้งชาวเน็ตได้มีการตั้งปมสงสัยกรณีหนุ่มน็อตนั้นเข้าไปกดไลค์นางเอกสาวรุ่นใหม่แทนธนัชยาในอินสตาแกรมแทบทุกรูป ขณะเดียวกันทางด้านสาวชมพู่นั้นก็ได้มีการโพสต์คลิปจากปารีส โดยทางด้านเธอนั้นก็มาพร้อมกับชุดสวยและลุคไฮโซสุดๆ เรียกว่าเป็นทรงผมของกุลสตรีในศตวรรษที่ สิบแปด ด้วยกัน ทางด้านชาวเน็ตนั้นก็เข้ามาชื่นชมความสวยของแม่ชม รวมถึงคอมเมนต์ถึงดราม่าที่เมืองไทยด้วย เช่น ฉันรักที่แม่ไม่สนดราม่าใดๆ แฮชแท็กสายสตอง แฮชแท็กตัวแม่จะแคร์เพื่อ